สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยพบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้ป่วยยืนยันสะสม เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย รักษาหายรายใหม่ แปดสิบเก้า ราย ทำให้ยอดรวมรักษาหายสะสม ห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด ราย ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย แยกเป็นจากต่างจังหวัด ยี่สิบหก ราย สะสม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย จากในจังหวัดลพบุรี แปดสิบสี่ ราย สะสม สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายจากสถานที่กักกัน เจ็ดสิบเอ็ด ราย สะสม สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีผู้เสียชีวิต ทำให้จังหวัดลพบุรี มีผู้เสียชีวิตสะสม เก้าสิบห้า ราย โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีได้เปิดข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่แสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ราย ฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง โดส โดยฉีดเข็มที่หนึ่ง รวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม โดส ฉีดเข็ม ฉีดเข็มที่สอง รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก โดส ฉีดเข็มที่สาม สำหรับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดส แยกเป็นบุคลากรทางการแพทย์ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดสิบห้า โดส อสม จำนวน ห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า โดส อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยแปด โดส กลุ่ม เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง และหญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป หนึ่งหมื่นสองร้อยแปด โดส เจ้าหน้าที่ หกพันหกร้อยห้าสิบเก้า โดส ประชาชนทั่วไป สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า โดส ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแรงเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้ากลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม